มาค่ะเพื่อนๆต้มไก่หม้อใหญ่เลย วันคริสต์มาสยายแมวต้มไก่หม้อใหญ่เลยเพื่อนๆดู หัวใจตับโอ้โหแล้วไก่เหนียวด้วยค่ะ โซเจ้งอายเลยค่ะงวดเนี่ยต้มไก่โซเจ้งนะคะขั้วโลกเหนือโซเจ้งขั้วโลกเหนือค่ะ มาค่ะเพื่อนๆโซเจ้งขั้วโลกเหนือนะคะ กินด้วยกัน <laughs> วันคริสต์มาสยายแมวฉลองโดยการต้มไก่ <laughs> แซ่บหลายเพื่อนๆดู หอมหอมนะไก่ตัวหนึ่งแล้วก็เครื่องในกับนี่อย่างละแพ็ค โอ้ยมาเด้อเพื่อนๆเด้อแซ่บหลายโซเจ้งขั้วโลกเหนือค่ะ ร้านโซเจ้งนี่จะรู้แต่จากคนโคราชเนาะแต่โซเจ้งมาอยู่ที่ขั้วโลกเหนือแล้วค่ะ ที่นี่ฟินแลนด์ค่ะ ต้มไก่ฟินแลนด์นะคะ ต้มไก่ขั้วโลกเหนือค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะยายแมวทำเองสุดฝีมือกุ๊กใหญ่ไม่ใหญ่แมววันนี้ <laughs> บายบายนะคะ ขอให้รับชมอย่างมีความสุข กินต้มไก่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขาดอย่างเดียวคือกัญชา กัญชายังไม่ส่งมาขายเลย บ๊ายบายค่ะ <laughs> แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ